สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pmc Fighter ครับผมก็กลับมาแล้วผมในส่วนของการ์ดไฟ Vanguard ที่เป็น deck profile ผมก็วันนี้จะอยู่ในส่วนของการ์ดไฟ Vanguard V ในธีมของ Legion Mage นะครับผมก็ unit ใบแรกก็ spoil แล้วผมกับ unit ของ แคลน รอยัล พาลาดิน ที่เป็น Legion Mage ก็จะเป็น Seeker Sing Saber Dragon แล้วก็ Blaster Blade Seeker ครับผมนะงงสิต้นคลิปทำไมมาอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงผมแค่เอามาติดธีมเฉยนี่ต้องอวดนี่มานี้ก็เป็นของ V Series เนาะส่วนนี้ก็เป็นของ Original นั่นเองก็ขอขอบคุณเพื่อนทีมนะที่ว่าให้ยืมของมาทำ deck profile ก็ยังไม่มีเวลาทำพรีเมียมให้ดูเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเคลียร์ของ V หรืออะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันค่อยว่ากันใหม่เนาะ ก็ประเด็นหลักวันนี้ topic หลักก็คือตัวเล่นหลักเราเนี่ยเป็นการ์ดรอยัลพาลาดินเนาะเราจะได้มีเป็นการ์ดใหม่ๆก็จะคือ Seeker Sing Saber Dragon ที่มากับ skill ที่เรียกว่าเป็น เขาเรียกนะ Seek Mage ใช่ไหม เก็บ drop 4ใบแล้วก็หาเพื่อนมาเล่นต่อนั่นเอง ก็อย่างตัวเก่าก็จะเป็น Counter Blast 2 Soul Blast 3แล้วทิ้งมือ2เนาะค่า cost โคตรหนักเลย ก็ทำท่า Soul Mage Legion ได้นั่นเองครับผมเป็นการลุก2ที่แล้วก็มีคู่ mage มาให้ตีต่อ แต่ว่าในส่วนของ V Series เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะผม แต่จะแตกต่างกันแบบไหนมากน้อยเพียงใดก็ไปหาคำตอบได้ในคลิปนี้กันเลยมาเข้าสู่ช่วงเนื้อหาด้านในคลิปกันเลยครับ มาครับเราก็มาอยู่ที่เกรด3ใบหลักกันเลยนะผมใบนั้นก็จะเป็น unit จากภาค Legion Mage ผมกับนี่เลย Seeker Sing Saber Dragon นะครับผม ก็อันนี้ขออวดนิดนึง นี่ Sing Save แล้วก็อยู่ในวา ชึบชึบชึบเบส Seeker ครับผม อันนี้ขออนุญาตอวดนะผมของเก่าเก็บ ก็อันนี้ได้จากมาได้มาจากเพื่อนทีมเนาะคือเพื่อนทีมให้ยืมมาทำคอนเทนต์แหละก็เดี๋ยวในอนาคตค่อยว่ากันอันนี้เรามาอยู่กันที่ของ V Series กันก่อน Sing Saber Dragon ของความสามารถมี2 skill skill แรก auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง Vanguard Counter Blast 1เป็นค่า cost ค้นหา Blaster Blade Seeker จากกองการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ด unit ที่ถูก call นั้นจะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ตามจำนวน Force Marker บนสนามของคุณจนจบ turn นะครับผม ก็เรียกได้ว่า Blaster Blade Seeker เนี่ยเป็นหนึ่งการเล่นของSing Saber เนาะก็ยิ่งมี Force Marker เท่าไหร่ Blaster Blade Seeker ก็จะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ skill ที่2อะ auto Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าคุณไม่เคยทำการ ride ใน turn นี้ ค่า cost คือ Soul Blast 3เลือกการ์ด4ใบจาก drop zone ของคุณนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองการ์ด ค้นหา Seeker Sing Saber Dragon จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand และสลับกองการ์ดนะผม ก็เรียกว่าเป็นการ Seek Mage เทียมเทียมนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเนาะเพราะว่ามันวนอะไรก็ได้กลับเข้าใต้กองนั่นหมายความว่า ลูกเล่น Vanguard V Series เนี่ยการวน trigger เนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้ยากเนาะซึ่ง อันนี้เป็นตัวเดียวผมที่เล่นและคุ้มเพราะสามารถวน trigger ได้สูงสุด4ใบเลยนั่นเอง แล้วก็มี wave การโจมตีต่อด้วยนะครับผมก็ยัดไว้4ใบแหละกับ Basic กับ เจ้าซีเกอร์ซิงเซเวอร์ดราก้อน เกรด3ใบที่2ก็จะเป็นกับ Jewel Knight Ashley นะผมชื่อเต็ม Pure Heart Jewel Knight Ashley ก็ยังคงใส่อยู่ผมกับของใช้ในส่วนของ Jewel Knight ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมความสามารถแอชเล่มี2 skill กับ auto van rear เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตี ค่า cost คือ soul blast 2ค้นหาเกรด2หรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดเนี่ยไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ดถ้า unit นี้อยู่บนช่อง vanguard จะได้ call 2ใบแทนการ call 1ใบนะครับผม ก็เรียกว่าเอามาปั่น wave เฉยๆนะผมเพราะว่า vanguard หลักเนี่ยเราจะไม่ได้ยืนเป็นในส่วนของแอสเล่เนาะ vanguard หลักก็จะยืนเป็นในส่วนของซิงเซเวอร์ดราก้อนให้แอสเล่เนี่ยปั่น wave ตีเอา แล้วก็ auto van rear เมื่อเจอ unit อื่นของคุณลงสนามใน circle ของ unit นี้ค่า cost คือ counter blast 1 unit ที่ลงสนามนั้นจะได้รับ1 critical จนจบ turn ก็เรียกได้ว่าอยู่ช่อง rear ถ้ามีการ call ทับ หรือว่าอยู่ช่อง van มีการได้ทับ ก็สามารถจ่าย1 counter blast เพื่อบวก cri ให้ได้นั่นเองนะครับผม ก็จริงๆ skill นี้อาจจะไม่ได้ใช้มากนะผมเพราะว่าการโจมตีแต่ละตัวเนี่ย พลังค่อนข้างจะมีจำกัดนะครับผม แล้วก็ counter blast เนี่ยค่อนข้างจะหมดไวก็แนะนำว่าเก็บ counter blast ไว้ให้ในส่วนของซิงเซเวอร์เล่นดีกว่า แล้วก็เกรด 3 อีก 1 ตัวผมก็จะเป็นของจากชุด VBT 05ผมกับ Field Feather Dragon นะครับผม ความสามารถก็คือ Active Rear Guard Counter Blast 1และ Soul Blast 3เป็นค่า cost คุณจั่วการ์ดตามจำนวนช่อง rear guard ของคุณที่ไม่มี unit อยู่ และ call การ์ดจากมือลงจากช่อง rear guard ตามจำนวนการ์ดที่จั่วนะครับผม ก็ใส่ไว้ 2 ตัวพอผมเพราะว่าเป็นการเอามาปูสนามในช่วงต้นเกมนั่นเอง ก็1 blast ใส่จ่าย3 soul blast จั่วตามช่องว่างก็มากสุดจั่วได้ประมาณ 4 ตัวเนาะเพราะเทคอยู่แค่ช่อง vanguard เท่านั้นนั่นเอง ก็ปูสนามฟรีใครจะไม่เอาใช่ไหมล่ะ ก็ใส่เพียงเท่านี้พอผมกับเกรด3ทั้งหมด10ใบต่อไปไปที่เกรด2กันเลย เกรด2ใบแรกผมก็จะนำเสนอ2 Buster Blade Seeker ไม่ใช่ใบนี้โทษทีหยิบผิดจงใจหยิบผิดอะใบนี้ผมก็เป็น Blaster Blade Seeker จากชุด DBS 01ครับผม ความสามารถของ Blade Seeker เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ความสามารถแรก auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง vanguard หรือ rear guard ค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือของคุณ1ใบ เลือก rear guard ทางหน้าแข่ง1ใบ retire unit นั้น แล้วก็จากนั้นก็เลือก vanguard ของคุณที่มีคำว่า Seeker ในชื่อการ์ด และมีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของคู่แข่ง1ใบ critical พื้นฐานของ unit นั้นจะกลายเป็น2นะครับผม เรียกได้ว่าใช้งานง่ายกว่า Blaster Blade ตัว original ของภาค V เนาะเพราะว่า original ภาค V เนี่ยมันเป็น text con ถ้ามี rear ครบ 4 ตัวถึงจะได้บวกคีแต่นี้ลงมาสนามเนี่ยถ้าเป็นเกรดเท่ากันหรือต่ำกว่าแล้วทิ้งมือหนึ่งใบก็ได้ cri เลยนั่นเอง ได้ยิงแถวหน้าด้วยไม่เปลือง counter blast และ soul blast ในการเล่น แล้วก็ auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีตีใครก็ได้ ถ้าคุณไม่เคยทำการ ride ใน turn นี้ค่า cost คือนำ unit นี้กลับไปใต้กองการ์ดแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่เอามา จั่วคืนได้นั่นเอง คือบางช็อตเนี่ยเอามาคืนมือก็คุ้มผม แต่บางช็อตเนี่ยผมมองว่าเอามาแค่ลงสนามแล้วปัดคีย์พื้นฐาน Vanguard เป็น2เนี่ยก็โอเคกว่าแล้วนะครับ เกรด2ใบต่อไปก็จะอยู่ในส่วนของ Jewel Knight เหมือนเดิมครับกับ Explode Jewel Knight Reil ความสามารถของ Reil บอกว่า auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ค่า cost คือนำ normal unit จาก drop zone คุณ 2 ใบไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด soul charge 1จากนั้นก็ unit ของคุณ 1 ใบพลังขึ้น 5,000 จะจบการต่อสู้นั้นนะครับผมเป็น unit นี้ก็เอาไปหลักๆคือเอามาเก็บ normal unit กับใต้กองเนาะเพราะว่าตัวเล่นหลักก็จะมี Blade Seeker แล้วก็ Sing Saver นั่นเอง หรือไม่ก็เป็นพวก Jewel Knight ใบอื่นที่เอามาเล่นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ auto van rear เมื่อ unit อื่นลงสนามใน circle ของ unit นี้ unit ที่ถูกลงไปนั้นจะได้รับพลังขึ้น10,000จนจบ turn ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถมาปั่นพลังให้ได้นะผม ก็ถ้า ride เป็นซิงเซเวอร์ call บัตเตอร์เบสซีเกอร์ก็ call ทับไปเลยนะครับผมจะเบสซีเกอร์ไปนั้นนอกจากจะบวกพลัง10,000ตาม force แล้วจะได้บวกพลังจากจิวไนด้วยนั่นเอง แล้วก็ใส่ไว้3ใบครับผมกับเกรด2ใบนี้ก็จะเป็นไดอาคอนเนกดากอนนะครับผม ความสามารถไดอาคอนเนกดากอนนะครับผมก็ auto rear guard เมื่อลงสนามถ้าในแถวแนวตั้งแนวเดียวกับ unit นี้มี unit ใบอื่นอยู่ soul charge 1ถ้าถูก soul charge เป็น trigger unit จะได้รับพลังขึ้น10,000จนจบ turn ง่ายๆผมแค่เป็นเอาตัวมาเติม soul ช่วงต้นเกมมาแหละ แล้วก็ได้รับพลังเพิ่ม ก็จริงๆติดเผื่อผมในส่วนก็เผื่อไว้ใช้ในส่วนของเจ้ามังกรเกรด3เนาะ ก็ใส่เพียงเท่านี้พอสำหรับเกรด2ต่อไปที่เกรด1กันเลย เกรด1ไปได้ผมก็คนดีคนเดิมกับอัศวินแห่งต้นรอเรลซิซิรุสนะผม ก็แน่นอนว่าเราเล่น Vanguard เนี่ย เราจะ ride หลักเป็นซิงเซเวอร์นะ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใส่ไว้ครับผม ความสามารถของซิซิรุส Continue Van Rear ใน turn คุณ ถ้า Damage Zone ไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่เลย จะรับพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ก็ skill นี้ต่อให้เรามี0 dam ก็จะนับนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีการ์ดหงายหน้า Damage Zone นั่นเอง แล้วก็ auto van rear เมื่อลงสนามจากมือดู top deck 5ใบ หาเกรด3ไม่เกิน1ใบนำกลับขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดถ้าเอาขึ้นมือใบหนึ่งก็ทิ้งมือ1ใบ ก็ตัวเปิด5 3ผมใส่ไว้4ตัวเลย แล้วก็เป็นน้อง Jewel Knight ผมกับจับ Charging Jewel Knight Mordius นะครับผม ความสามารถของน้องบอกว่า Active Rear Guard Counter Blast 1นำ normal unit จาก drop zone คุณ1ใบกลับไปใต้กองการ์ด Soul Charge 1 unit ของคุณที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ด1ใบพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกตัวเองเนาะเลือกให้ตัวอื่นก็ได้ แล้วก็ auto van rear เมื่อ unit อื่นคุณลงสนามใน circle ของ unit นี้ คุณจะทำการจั่วการ์ด1ใบนะครับผม ง่ายๆเลยก็เอามา ride เป็น Vanguard ก็ดีเอาลงช่อง rear guard ก็ดีนะผมได้มือคืน แล้วก็เกรดหนึ่งใบสำคัญของซิงเซเบอร์ผมก็จะเป็นน้องคนนี้กับ อัศวินแห่งดาบต้นแบบลูเซียสนะครับผมก็มาจากชุดของ VBT03 ผมก็ รู้สึกหน้ากล่องจะเป็นการเลบัตเตอร์หรือเป็นโมนาเซนทอรี่อัลเฟนั่นแหละ ก็ความสามารถของลูเซียสบอกว่า auto rear guard เมื่อ vanguard ของคุณที่เป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าลงสนามค่า cost คือนำ unit นี้เข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard ก็เป็นในหนึ่งตัวปั่นท่าเล่นให้กับซิงเซเบอร์นะผมเพราะว่า ซิงเซเบอร์มา superior เป็นเกรด3เนาะถ้ามีพวกนี้อยู่บนสนามเนี่ยคุณจะสร้าง wave เพิ่มได้ประมาณ5 ถึง 6 wave นะครับผมก็ใส่เพียงเท่านี้พอสำหรับเกรดหนึ่งต่อไปที่ trigger set กันเลย trigger set นะผมก็เริ่มในส่วนของตัวเริ่มก่อนละกันก็จะเป็นบัคเกาผมเมื่อถูกได้ทับจั่วหนึ่งใบแล้วก็ถ้าเริ่มหลังได้1 quick shield นะผมก็เป็นเทคของตัวเริ่มภาค V Series นะผมแหมไม่ได้พูดซะนาน แล้วก็เป็นสิ่งของใหม่ผมที่มาช่วยในส่วนของชุด DVS 01ก็จะเป็น Heal Trigger ผมแต่เป็นเกรด3นั่นเอง ก็ชื่อว่า Innocent Ray Dragon นะผม Heal Trigger เกรด3เนี่ยจะมีค่า shield ที่ 15,000 แล้วก็เป็น Heal Trigger เป็นเกรด3เหมือนกัน ก็คุ้มๆครับผม ก็ความสามารถมี2 skill skill แรกผมเป็น auto เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง guardian จากมือของคุณ ถ้าคุณยังไม่เคย ride เกรด3หรือสูงกว่าใน fight นี้ทำความสามารถด้านล่างหนึ่งอย่างนะครับผม อย่างแรกก็เลือกว่าเลือก vanguard คุณหนึ่งใบได้รับพลังขึ้น 10,000 จนจบ turn อย่างที่2เลือก unit ของคู่แข่งหนึ่งใบ unit นั้นจะลบ2 cri จนจบการต่อสู้นั้นนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเอามากันแพ้ช่วงต้นเกมเนาะอย่างถ้าเราเจอเดอะคอร์สในช่วงของเราเริ่มที่หลังเนาะเจอเดอะคอร์สวิ่งฟอร์ทู2มา2 cri ก็ปากาดไปก็ลบ2 cri ผม แล้วก็ปาให้มีอีกใบก็ปากาดลบ2 cri ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สามารถยื้อชีวิตเราได้ในช่วงต้นเกมนั่นเอง หรือถ้าเจอ clan Accel แห่เนี่ยอย่างพวกเพลมูหรือควาฟอสเนาะก็เพิ่มพลังให้กับ vanguard เนี่ย10,000เลย ง่ายๆ แล้วก็ auto อย่างที่2กับเมื่ออยู่ในนี้ลงสนามช่อง rear guard จากมือ ถ้า damage zone คุณมี0ใบนำการ์ดใบสุดจากกองการ์ดคุณ1ใบเข้า damage zone นั่นเอง ก็เป็น skill บังคับทำเนาะคือ จะมีการ์ดบางประเภทนะที่ว่าบางมันสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องให้ dam คู่แข่งเล่นอย่างเกโรล่าอะไรประมาณนี้ผมก็ใบนี้มาทำความสามารถยิง damage ให้ตัวเองเนาะเพื่อให้เรามีค่า cost ในการเล่นต่อไปนั่นเอง แต่ก็ได้แค่ dam เดียวแหละอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมาก หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ใส่ไว้เพียง2ใบพอผมกับ heal เกรด3จากนั้นก็จะหน้าตาเดิมๆผมกับมิโกะต้นไม้เฮเลน heal trigger shield 20,000 Perfect Guard ที่เป็นรอเซนติเนลผมกับโลกอุปกายแสงอิโซเด4ใบ ก็ความสามารถพิทักษ์เนาะทิ้งมือหนึ่งก็พิทักษ์ไม่โดนฮิตจนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็ critical 8ไว้ผมก็อัศวินแห่งอนาคตริวแล้วก็ พูดนำมาซึ่งโชคเอโพนาครับผมก็ใส่ไว้เพียงเท่านี้พอส่วนของ trigger set ก็ไม่แนะนำให้ใส่ในส่วนของ draw trigger เยอะกว่านี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอาการ deck out หรือ bug ก็ได้ คือใส่คีย์ไว้กดดันโอเคกว่านั่นเอง ก็เข้าสู่ช่วงของ combo test กันดีกว่า เข้าสู่ช่วงของ Combo Test นะครับ เช่นเคยก็จะทำการ set up มือขึ้นมา 5 ใบเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนะผม แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่อยู่กับ Pmc Fighter ตลอดนะผม ก็ ขออยู่ด้วยกันยาวๆจนครบ 2,000 sub แล้วผม แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปร่วมสนุกกับกิจกรรม Q&A นะผม ก็ผมสามารถไปโพสต์ได้ในส่วนของชุมชนของ Pmc Fighter ได้เลย ก็ลองเลื่อนๆไปดูข้างล่างหน่อยเนาะก็เดี๋ยวก็จะเจอเอง ก็ย้ำนะว่าไม่มีรางวัลให้ แต่แค่จะเอามาออกพูดในคลิปด้วยนั่นเอง ก็เริ่มในบทบาทของ Player 1 เนาะ เพราะว่า Sing Save เนี่ย ถ้าอารมณ์ให้เรานึกถึงการเล่นของ d e v e l o p Violent Boot เนาะ เราต้องยืนแช่ก่อนหนึ่ง turn ถึงจะเก่ง โอเคครับ เริ่ม turn Stand Up Vanguard บาเก่า เริ่ม turn Stand Draw Ride เป็น Charging Jewel Knight Nordiwood นะผม จากนั้น skill ของบัคเก่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทีคู่แข่งตีมารับ damage เล่น damage check heal trigger ผมพลังให้กับ Nordiwood เข้า turn เราอีกทีหนึ่ง Stand and Draw ก็ถ้าเป็นปกติเราก็จะ ride เป็น Buster Blade Seeker เนาะ แต่ผมไม่ทำนะ ผม ride เป็นในส่วนของ Explode Jewel Knight Reil skill ของน้อง Nordiwood นะจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นก็คง อ่ะ สมมติ call CC Root ไปนะผม skill CC Root เปิด5หา3อ่ะ ไม่มีผมสับกองเลยเฉยๆนี้ก็ Battle Phase ผมก็ CC Root ตีก่อนก็ได้ แล้วก็ Reil โจมตี ได้เช็ค ไม่มี trigger ครับผม คู่แข่งตีมารับ dam เล่นเลย อ่ะ damage check ไม่มี trigger second check critical trigger พลังให้ vanguard อะไรประมาณนี้เนาะ เริ่ม turn stand and draw อ่ะ ทีนี้ก็ เราจะเล่นตัวหลักเราเนาะ ก็แน่นอนว่าไม่ได้พูดบทเบียวนาน หยิบบทเบียวขึ้นมาอ่านนะ จงเปิดออกประตูแห่งแสงสว่าง และจงโบยบินลงมาด้วยปีกสีเงินคู่นั้น Ride Seeker ซิงเซเวอร์ดราก้อน ทีนี้ก็จะทำการเล่นทีละ step เนาะ อ่ะ อย่างแรกก็หยิบ Imaginary Gift ก่อนนะ ผมเลือกเป็น Force One นะผมให้กับ Sing Saver Dragon จากนั้นใช้งาน skill Sing Saver Dragon นะผม เมื่ออยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง vanguard นะ จ่าย1 counter blast เวลา counter blast ผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของ trigger เนาะ เพราะมันสามารถวนได้ ค้นหา Buster Blade Seeker จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ ขอลงช่อง rear guard ชื่อ Blade Seeker เลือกมาเลย จากนั้นก็ผม call Blade Seeker ตรงนี้ และ Buster Blade Seeker จะบวกพลังเพิ่มขึ้น 10,000 ตามจำนวน Force Marker ครับผม มี 1 ใบบวก10,000จากนั้นก็ run skill ต่อผม Buster Blade Seeker เมื่อลงสนามช่อง vanguard หรือ rear guard ทิ้งการ์ดในมือ 1 ใบ ผมทิ้ง heal trigger ครับผม เพราะว่าไม่มีคู่แข่งนั่นเอง retire rear guard แถวหน้าคู่แข่ง 1 ใบ แค่นั้นแล้วครับผม เพราะว่าเราเล่นเกรด3ก่อนคงไม่มีอะไรมากหรอก ก็อย่างมากเอามาแค่มาทิ้งมือเพื่อวน trigger นั่นแหละ ทีก็ข้อเป็นอัศวินแห่งดาบต้นแบบลูเซียส ข้อไดอาคอนเนกดากอน soul charge ผมถ้าลงสนามและมี unit ในคอลัมน์เดียวกัน ชาร์จนะ ชาร์จเป็น critical ครับผม ส่งพลังให้กับตัวเอง10,000ด้วยเทคของความสามารถตัวเอง ทีนี้ก็เล่นแบบปกติไปครับผมเลือกเอาเป็นซิงเซเวอร์ตีก่อนก็ได้อะโจมตีให้ผมพลัง 31,000 twin drive first check ไม่มี second check คีย์ครับผม critical ให้กับ vanguard ส่งพลังให้กับบัตเตอร์เบสซีเกอร์ ทำไมถึงส่งให้เบซิเกอร์เหรอ มันเท่แค่นั้นแหละ ไดอาคอนเนกตีครับผม เบซิเกอร์ตี 38,000 ก็ว่ากันไปเนาะ ทีนี้คู่แข่งตีมา ก็จังหวะนี้ อย่างที่ skill ของซิงเซฟบอกต้องยืนค้างหนึ่ง turn turn หน้าเราจะไม่ได้ ride นะครับผม ก็ในมือตอนนี้เรามีเบสซิเกอร์แล้วก็เป็นซิงเซฟเนาะ เพราะฉะนั้นซิงเซฟในกองเราจะเหลือประมาณ2ใบโดยเฉลี่ยนะ ถ้ามันไม่ลง damage zone ก็ PG ครับผม ทิ้งซิงเซฟอะไรประมาณนี้ แล้วก็เบซิเกอร์หรือดาวคอนเนก intercept ก็แล้วแต่ครับผม อันนี้เอา intercept แล้วกัน รับสักหนึ่ง damage check คีย์ผมพลังให้กับซิงเซเวอร์ วนเข้า turn นะ stand and draw ครับผม ทีนี้เราก็ข้าม ride phase ไปเลย ก็ทีนี้ก็ทำการ call ซีซีรูทผมเปิด5หา3โอเคเราจะเลือกหยิบเป็นในส่วนของแอชเล่ขึ้นมือ แล้วก็ทำการสลับกองการ์ด จากนั้นหยิบแอชเล่ขึ้นมือทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ผมทิ้งเป็นบัตเตอร์เบสซีเกอร์ มาทีนี้ก็ได้เวลาเราเล่นต่อเนาะ ก็ตอนนี้ดูการ์ดใน soul ก่อน ใน soul ตอนนี้มีประมาณ4ใบ เล่นได้ครับผมไม่ต้องห่วง โอเคเริ่ม Battle Phase เลยดีกว่า เทอนี้ไม่ ride นะ อย่างที่บอก เบซิเกอร์โจมตีครับผม10,000ตีใครก็ได้ ตีเสร็จผม turn นี้ไม่ได้ ride กับใต้กองอะจั่วการ์ดหนึ่งใบ เหลือพื้นที่ว่างให้เล่นละ ชึบอ่ะลูเซียส boost ซีซิลุสโจมตี16,000 vanguard ซิงเซเวอร์ตีให้ผมเอา boost ไปเลย31,000 vanguard twin drive first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ผมไม่เป็นไร ทีนี้ผมจบการสู้ที่ซิงเซเวอร์โจมตี soul blast 3แนะนำว่า soul blast ก็เอาแค่ตัวเล่นออกนะ ก็อะไรที่ไม่มีประโยชน์ก็อยู่ใน soul ไป ทำการซีกเมด เลือกการ์ดจาก drop zone 4ใบผมกลับใต้กอง ผมเลือกเป็น Draw Heal Sing Saver แล้วก็เป็นครีผม นี่ก็ จริงๆเอากลับใต้กองก่อนแล้วก็เลือก Sing Saver หนึ่งใบ แล้วก็เอามา ride นะนี่สับกองให้เรียบร้อยอะ จากนั้นผม บทเบียวผมแบบเท่ๆไม่ว่าจะเป็นค่ำคืนที่มืดมิดสักแค่ไหน ก็จะมีแสงสว่างความกล้าที่เชื่อมฉันและ mage ให้เป็นหนึ่ง Superior Ride Seeker ซิงเซเบอร์ดราก้อน อย่างที่ทำเลยทีละ step Imaginary Gift Force 1นะผม นี่วางช่องนี้ จากนั้น skill ของซิงเซเบอร์ดราก้อนนะ จ่าย1 counter blast หาบัตเตอร์เบสซีเกอร์จากกองการ์ดไม่เกิน1ใบ ก็เทคของเจ้าลูเซียกับซิงเซเวอร์เกิดพร้อมกันนะผมเรียงลำดับได้นั่นเอง นี่ก่อน call บัตเตอร์เบดก็มีคำพูดนะผม มิตรภาพอยู่ในมือสายสัมพันธ์อยู่ในหัวใจนี้จงมายืนหยัดเคียงคู่กันอีกครั้งร่างอวตารแห่งวิญญาณของฉันลีเจียนโคตรเท่ยังเบียว โคตรเท่โคตรเบียวโอ้โห ก็คอนเซปต์ช่องเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะ ก็ทีนี้ก็ใช้งาน skill ของ Buster Blade Seeker เมื่อลงสนามแต่พวกนี้ยังอยู่นะเทคพวกนี้ยังอยู่ทิ้งมือหนึ่งใบให้ผมทิ้งไปเลยขยะ retire rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบทีนี้ เรายืนแช่มาหนึ่ง turn แน่นอนว่าคู่แข่งอาจจะเป็นขึ้นเกรด3ก่อนแล้วนั่นก็ได้ แล้ว คีย์พื้นฐานของซีเซเวอร์เป็น2 Buster Blade Seeker บวก10,000ตาม force นะผมมี force 2ใบบวก20,000 จุ๊บนี่เลย ก็อันไหนที่อยู่บนตัว unit ก็คือพลังที่ unit มันมีนะผมอันไหนที่อยู่บนหัว unit ก็คือพลังจาก trigger นั่นเองทีนี้ skill เดทนะผมกับลูเซีย2ใบเอาใบนี้ก่อนเข้า soul อะ เป็นการ์ดเกรด3ลงสนามจั่วการ์ด1ใบ superior call การ์ด1ใบจากมืออ่ะ call แอดเล่ผมทับไปเลย อีก1ใบอะเข้าสู่ soul เติม soul รัวๆจั่วการ์ด1ใบ superior call 1ใบอะ superior call นอนเอวูดครับผม ทีนี้ผม เราก็จะได้ประมาณกี่ wave เนี่ยเมื่อกี้1 2 3 4 5 6ประมาณ7 wave โดยเฉลี่ยนะ อ่ะโจมตีเลยดีไหม เอาเป็นจิวไนท์โจมตีแอดเล่ตีก่อนนะ13,000 skill ว่าจบการสู้ที่ตี soul blast 2ผมก็ soul blast เป็นซิงเซเวอร์แล้วก็เป็นลูเซียนะผมไว้ทำการ seek mage ใน turn หน้าหาจิวไนท์เกรด2หรือต่ำกว่า1ใบ call ทับตัวเอง ชึบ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 อยู่ไหนว่าจิวไนท์จิวไนท์ เป็นคนนี้ครับผม Explode จิวไนท์เรอิล Superior Call ครับผม skill ของ Pure Heart จิวไนท์แอดเล่เมื่อมี unit call ลงช่องเดียวกับมันนะผม1 counter blast นะ unit นั้นบวก1 critical ครับผม นี่ก็จะเป็น critical 2เลนนะผมเลนละ2 critical 2เลนแล้วก็มีเลนที่มีพลังมหาศาลอีก1เลน อ่ะซิงเซเวอร์โจมตีครับผม 23,000 2 critical twin drive first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ครับผมไม่เป็นไร นอริวุสโจมตีใช่ไหมอ่ะไม่ อ่ะเอ็ก เรอิลโจมตีแหมพูดผิด skill ของเรอิลเมื่อสั่งโจมตีให้ผมเก็บ normal unit 2ใบ แน่นอนนะผมก็จะเลือกเก็บเป็นในส่วนของจิวไนท์ เอาไว้ทำ combo ต่อนั่นเองกลับไปใต้กล้อง soul charge 1ครับผม ชาร์จเป็นแอชเล่ พลังของเรอิลเพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะ นี่นับพลัง9บวกเอ้ย8เท่าไหร่เนี่ย 13,000 13,000บวก11,000 23,000 2 critical นะผม Vanguard อ่ะซิซิรุส boost นะผมบัตเตอร์เบสซีเกอร์โจมตีนับพลังอะซิซิรุสแค่ 8,000 เท่านั้นแหละแต่เบสซีเกอร์มีพลังถึง 40,000 ก็จะเป็น 48,000 1 critical นะครับผมและเราก็จะเล่นวน loop ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชนะนั่นเองนะครับผมและนี่นะครับผมก็คือพลังแห่งสายสัมพันธ์ของ Seeker Sing Saber Dragon แล้วก็ Blaster Blade Seeker นั่นเองเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับในส่วนของ Deck Profile ในส่วนของ Seeker Sing Saber Dragon จาก clan รอยัล พาลาดินในส่วนของชุด DBS 01ครับผมก็เรียกได้ว่า Format Vanguard V เนี่ยจะอยู่กันไปอีกสักพักครับผมจนกว่า ชุดสุดท้ายจะออกนั่นเองก็ไม่ต้องห่วง Pmc Fighter ไม่ทิ้ง Vanguard V แน่นอนก็ใครมันจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกนะวัวลืมตีนว่าที่แบบว่าลืมรากเหง้าของตัวเองอะ <laughs> ก็ว่าไปนั่นเนาะก็คงไม่ทิ้งกับสิ่งที่ทำให้ผมมีชื่อเสียงทุกวันนี้นะก็ข้อดีของ Sing Saber Dragon นะครับผมก็ถ้าคุณเริ่มก่อนอารมณ์เหมือนคุณเล่น Vanguard ดีในส่วนของ Develop Violent Wood เลยคือมันต้องยืนแช่หนึ่ง turn นะผมถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนั่นเอง ก็แนะนำว่า คนจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องอาศัยความอดทนนิดนึงครับผมแล้วก็ ความรู้ในการ run skill นะครับผมเพราะว่า skill มันเกิดหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Sing Saber ลงสนาม call Blaster Blade skill Blaster Blade ทิ้งมือ1ยิง1แล้วก็ปรับคีย์พื้นฐานเป็น2หรือจะเป็นตัวของ skill ผู้จิวไหนเมื่อถูก call ทับหรือจะเป็นในส่วนของเกรด1ที่เห็น Vanguard เกรด3ใบใหม่ลงสนามแล้วก็วิ่งเข้า soul จั่ว1 call 1มาหลาย step นะผู้คนอาจจะงงได้เพราะฉะนั้นเวลาเล่นใจเย็นๆทีละ step ทีละ skill แล้วคุณจะเล่นได้คล่องตัวนั่นเอง ก็เท่าที่ผมมองนะ ลูกเล่นหลักอย่างหนึ่งก็คือมีอันใหม่ที่มาใหม่นะก็จะเป็นในส่วนของฮิลเกรด3นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่เอามากันแพ้ช่วงต้นเกมได้ดีครับผมคือต่อให้คุณเริ่มก่อน คุณก็สามารถใช้งานได้ผมถ้ามีมันอยู่ในมือเพราะ skill บอกว่าถ้ายังไม่เคย ride เกรด3ใน fight นี้แล้วก็ใน fight คำว่าใน fight เนี้ยก็คือจนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะเนาะก็จะลักไก่เล่นเกียร์โคนิเคิลแล้วเอาตัวในส่วนของเอกิซ่ามา ride ไปเกรด2แล้วใช้ skill heal เกรด3ต่อมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ spoil ถึงอนาคตซะเลย ก็ ลองไปหาจัดหาเล่นกันได้นะผมในส่วนของ Seeker Sing Saber Dragon ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผมก็สัปดาห์นี้ 5 วันนะผมก็จะอยู่ในส่วนของธีม Legion Mage นะครับผม ก็จะมีในส่วนของ clan Go Paladin Dimension Police Neonecta นะครับผมแล้วก็ Shadow Paladin นั่นเองก็ รอติดตามชมกันได้ครับผมก็ channel อื่นอ่านจะทำไปหมดแล้วแหละแต่ channel ผมยังไม่เคยทำเพราะฉะนั้น อินดี้ครับผมทำตามธีมที่ตัวเองอยากทำ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเราไปสานสัมพันธ์มิตรภาพของเราดีกว่าบ๊ายบาย